สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพจคณิตศาสตร์ by chayaz นะคะ วันนี้ก็จะมาในหัวข้อของอ่าข้อสอบภาคขอเอกคณิตศาสตร์นะคะ ของครูผู้ช่วยสพฐนะคะ ปี หกสิบ ที่เป็นข้อสอบจริงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเฉลยเพิ่มเติมอีก สิบ ข้อนะคะ เป็นข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ นะคะอ่ะไปดูข้อ ยี่สิบเอ็ด กันเลยค่ะอ่าข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ โจทย์บอกว่าจงหาพจน์ที่เจ็ดของลำดับเลขาคณิตตัวนี้ พจน์ที่เจ็ดใช่ไหม ลำดับเลขาแสดงว่าเนี้ยเป็นหัวข้อเกี่ยวกับลำดับและอนุกรมถูกปะอ่ะเดี๋ยวเขียนชื่อหัวข้อไว้ให้นะคะ ลำดับและอนุกรมโจทย์บอกว่าหาพจน์ที่เจ็ด พจน์ที่เจ็ดก็คือ เอ เจ็ด ถูกไหม ของลำดับเลขาคณิต ซึ่งสูตรของลำดับเลขาคณิตอ่ะลำดับเลขาคณิตอย่าไปจำสลับกับอ่าอนุกรมเลขาคณิตนะคะ ถ้าลำดับเนี่ยลำดับเขาจะใช้เป็น เอ เอ็น แต่ว่าถ้าเป็นอนุกรมเขาจะใช้เป็น เอส เอ็น สูตรของลำดับเลขาคณิตคืออะไร ก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R กำลัง n ลบหนึ่ง เอ เอ็น ในที่นี้คือโจทย์ต้องการ เอ เจ็ด ถูกไหม ก็จะได้เป็น เอ หนึ่ง R กำลังหก เอ หนึ่ง ในที่นี้ก็คือเลขสี่ แล้วคราวนี้ R เกิดจากอะไรอ่ะถ้าเราสังเกตเนาะ มันจะเพิ่มขึ้นก็เกิดจากการคูณห้าใช่ปะ แสดงว่า R เนี่ยก็คือห้า แล้วก็ยกกำลังหก เฉพาะห้ากำลังสามนะคะอ่ะโจทย์ข้อนี้ห้ากำลังหกคิดจากอะไร เราลองแบ่งก็ได้ ห้ากำลังหกเกิดจากห้ากำลังสามคูณห้ากำลังสาม ซึ่งห้ากำลังสามคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่ปะ เพราะฉะนั้นจับคูณกันนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นสี่คูณหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า แล้วก็จับคูณสี่เข้าไปอีก เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบสุดท้ายเนี่ยก็จะได้เป็น หกหมื่นสองพันห้าร้อย ลองเช็คดูก็ได้อ่ะสมมติลองลองเทสดูนะว่าที่เรามาหามาเนี่ยถูกไหมอ่ะก็เช็ค สี่คูณห้าได้ยี่สิบ อันนี้คูณห้าก็ได้หนึ่งร้อย ได้ห้าร้อย ห้าห้ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าห้า เป็นตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวนี้ลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เป็นพจน์ที่เจ็ดพอดีซึ่งตรงกัน แสดงว่าคำตอบสุดท้ายของข้อนี้นะคะ ก็คือ หกหมื่นสองพันห้าร้อย อันนี้เป็นคณิตศาสตร์มห้านะคะ อยู่ในช่วงมห้า มหกข้อ ยี่สิบสอง นะคะ โจทย์ให้ฟังก์ชันมา f(x) เท่ากับก้อนนี้ แล้วก็ถามว่าหาค่าอนุพันธ์ จริงๆ อันนี้เป็นการดิฟแบบเทียบไส้เนาะ อย่างตอนสมัยเรียนครูเขาก็สอนว่าเป็นการดิฟแบบเทียบไส้ ก็คืออ่ะเราต้องการหาค่าดิฟใช่ป่ะ อนุพันธ์อย่างแรกเลย เลขชี้กำลังเนี่ยมันเป็นเลขแปด เราตบมันมาวางไว้ข้างหน้าก่อน ตบมาวางไว้ข้างล่างปุ๊บ ก็จะได้เป็นแปด วงเล็บ อ่ะ ก้อนในทั้งก้อนเนี่ยเปรียบเสมือนตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งสักอันหนึ่งใช่ป่ะ การดิฟก็คือเอ่อเป็นการที่เลขชี้กำลังจะต้องลดลงไปหนึ่งเอ่อหนึ่งค่าใช่ไหมมันก็จะเป็นแปดลบหนึ่งก็คือเลขเจ็ดคราวนี้แต่เนื่องจากว่าเวลาการดิฟเนี่ยถ้าเรามีก้อนหรือว่าไส้ในแบบเนี้ยเราจะต้องดิฟก้อนข้างในด้วยก้อนข้างในเนี่ยดิฟออกมาก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวกสามเพราะฉะนั้นจัดตำแหน่งให้เรียบร้อยก็จะได้เป็นแปดคูณกับ สอง เอ็กซ์ บวกสามแล้วก็คูณกับก้อนเนี้ยยกกำลังเจ็ดถามว่าเราเอ่อเราจำเป็นต้องหาค่าก้อนนี้ไหมบอกเลยว่าไม่ต้องเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นกำลังเจ็ดหามาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะคะจริงๆโจทย์อันนี้มันเป็น choice เพียงแต่ว่าไม่รู้ว่า choice มีอะไรบ้างนะคะก็เลยเอาออกมาเป็นเหมือนข้อเขียนนะคะข้อยี่สิบสามนะคะเขาบอกว่าเรือบรรทุกผู้ใหญ่ได้ยี่สิบคนถ้าบรรทุกเด็กได้ยี่สิบสี่คนแล้วตอนนี้มีผู้ใหญ่สิบห้าคนจะรับเด็กได้มากที่สุดกี่คนเอาใหม่นะคะข้อนี้ระวังโดนหลอกนะเขาบอกว่าถ้าบรรทุกผู้ใหญ่อะได้ยี่สิบถ้าเด็กอะยี่สิบสี่ซึ่งตอนนี้มีผู้ใหญ่อยู่แล้วสิบห้าจะรับเด็กได้มากที่สุดกี่คนอ่ะคิดง่ายๆเขาบอกว่าถ้าผู้ใหญ่ยี่สิบคนจะรับเด็กได้ยี่สิบสี่คนแล้วเขาบอกว่าไงตอนนี้มีผู้ใหญ่สิบห้าคนหมายความว่าเพิ่มเข้ามาอีกเท่าไหร่ก็แปลว่าผู้ใหญ่เพิ่มมาห้าคนผู้ใหญ่ห้าคนอันนี้คือในกรณีที่เพิ่มนะอ่ะมีผู้ใหญ่ห้าคนแสดงว่าจะต้องรับเด็กได้ก็เทียบประหยัดตายางเลยยี่สิบสี่คูณห้าส่วนยี่สิบคำตอบก็คือหกคนเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะคำตอบคือหกคนเพราะดูดีๆเขาถามว่าอะไรเขาบอกว่าโอเคตอนนี้เขามีผู้ใหญ่สิบห้าคนแต่เขาไม่ได้ต้องการว่าจะมีเด็กกี่คนเขาถามแค่ว่าจะรับเด็กได้มากที่สุดก็คือจำนวนคนที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยคือกี่คนเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะก็คือหกคนข้อยี่สิบสี่นะคะเขาบอกว่าวงกลมวงหนึ่งเนี่ยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ห้าสี่อ่ะสมมตินะสมมติแบบข้อนี้เอาเอาแบบไม่รู้เลยวาดกราฟก่อนห้าใช่ปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่อยู่นี่ถูกไหมแล้วเขาบอกว่าจะสัมผัสแกน x ที่จุดไหนสัมผัสแกน x ก็นี่เลยลากลงปึ๊บข้อนี้ตอบได้เลยนะคะว่า x กับ y เนี่ย x มีค่าเป็นห้าแล้ว y มีค่าเป็นศูนย์นี่ไงสัมผัสแกน x ละจบนะคะข้อนี้ข้อยี่สิบห้านะคะเขาบอกว่าคนเนี่ยสี่สิบห้าคนหาค่าเฉลี่ยหรือว่าค่า x bar ได้เนี่ยสี่สิบห้าปรากฏว่ามีคนออกไปหนึ่งคนทำให้ค่าเฉลี่ยหายไป ศูนย์จุดหนึ่งสอง จงหาน้ำหนักของคนที่หายไปอ่ะมาแบ่งโซนก่อนอย่างแรกเลยคิดจาก n เป็นสี่สิบห้าก็คือมีสี่สิบห้าคน x bar เกิดจากอะไร x bar เกิดจากอ่ะมี สี่สิบห้า คนถูกไหมก็ต้องเกิดจาก x หนึ่งบวกไปเรื่อยๆจนถึง x สี่สิบห้า ก็คือเอา น้ำหนักของทุกคนเนี่ยมารวมกันแล้วหารด้วย สี่สิบห้า ถูกไหม ซึ่งเขาบอกว่าไง x bar มีค่าเป็นอะไร x bar มีค่าเป็น สี่สิบห้า อ่ะถ้าอย่างนั้นตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น สี่สิบห้า นะคะ เสร็จแล้วอยากรู้ว่าผลรวมของ สี่สิบห้า คนนี้มีค่าเท่าไหร่ เราก็ต้องย้าย สี่สิบห้า ขึ้นไปคูณกับ สี่สิบห้า ถูกไหม เพราะฉะนั้นเฉพาะคนที่หนึ่งบวกมาจนถึงคนที่ สี่สิบห้า เนี่ย ผลรวมของทั้ง สี่สิบห้า คนก่อนหารนะคะ จะมีค่าเป็น สองพันยี่สิบห้า คราวนี้จะบอกว่ามีคนออกไปหนึ่งคน เพราะว่ามีคนออกไปหนึ่งคนหมายความว่าก็จะเหลือแค่ทั้งหมด สี่สิบสี่ คน เพราะฉะนั้นฝั่งนี้นะคะ จะคิดในกรณีที่ n เนี่ยเป็น สี่สิบสี่ เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยหายไป ศูนย์จุดหนึ่งสอง ตอนแรกค่าเฉลี่ยคือเท่าไหร่ คือ สี่สิบห้า ถูกไหม หายไป ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็จะได้เป็น สี่สิบสี่จุดแปดแปด ก็ต้องเกิดจาก x หนึ่งอ่ะบวกมาจนถึง x สี่สิบสี่ ถูกไหม ถามว่าทำไมถึงเป็น x สี่สิบสี่ เพราะว่ามันหายไปละคนหนึ่งก็ต้องเหลือแค่ สี่สิบสี่ คนรวมกัน แล้วก็หารด้วย สี่สิบสี่ คราวนี้ถ้าอยากรู้ว่าทั้งสี่คนนี้ มีน้ำหนักรวมกันเท่าไหร่ ก็เอาขึ้นไปคูณกับ สี่สิบสี่จุดแปดแปด ก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดสอง อันนี้คือผลรวมของทั้ง สี่สิบสี่ คน คราวนี้สังเกตตรงนี้ ถ้า สี่สิบสี่ คนรวมกันได้ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆ แต่ถ้า สี่สิบห้า คนรวมกันได้ สองพันยี่สิบห้า แสดงว่าคนที่หายไป ดังนั้น คนที่หายไป น้ำหนักก็ต้องเกิดจาก สองพันยี่สิบห้า ลบ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดสอง คำตอบนะคะ ออกมาก็จะได้เป็น ห้าสิบจุดสองแปด กิโลกรัม เรียบร้อยนะคะ คำตอบ ข้อนี้ก็ได้เป็นทศนิยม ข้อ ยี่สิบหก นะคะ เขาบอกว่ามีทางเข้าสองทาง ซึ่งจะเข้าออกทางไหนก็ได้ หาความน่าจะเป็นที่คนทั้งสองคนเนี่ย จะเข้าทางเดียวกันแต่ออกคนละทาง เพราะฉะนั้นอ่ะ คำว่าความน่าจะเป็นเนี่ย สูตรให้เรานึกถึงตัวนี้เลย พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส แล้วก็ลักษณะการตอบนะคะ จะตอบได้สองแบบ ก็คือ ทศนิยม กับเศษส่วน อ่ะ ให้ทำทศนิยมกับเศษส่วน คราวนี้เขาบอกว่า อ่ะ มาดูตรงนี้ เอา พี อี ก่อน เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ซึ่ง เอ็น เอส ในที่นี้คือจำนวนทั้งหมดใช่ปะ เขาบอกว่ามีคนสองคน ต้องเข้าทางเดียวกัน แต่ออกคนละทาง ความหมายคือ อ่ะ มีคนสองคน หนึ่งคนก็ต้องเข้าและออก อีกหนึ่งคนก็ต้องเข้าและออกเหมือนกันถูกไหม แต่คราวนี้มาดู เอ็น เอส ก่อน เอ็น เอส เนี่ยคือเข้าออกแบบไหนก็ได้ ใครจะเข้าซ้ำกับใครหรือไม่ซ้ำก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นคนแรก เข้าได้สองวิธีออกได้สองวิธีไม่มีปัญหา อีกคนนึงก็เข้าได้สองวิธีออกได้สองวิธีก็ไม่มีปัญหา คราวนี้ มาดู เอ็น เอส เอ่อมาดู เอ็น อี นะคะ เอ็น อี ก็คือข้างบน เขาบอกว่า ความน่าจะเป็นที่คนสองคนเข้าทางเดียวกันแต่ออกคนละทาง หมายความว่าสมมติคนแรก คนแรกก็คือวงเล็บแรกเนี่ย จะเข้าทางไหนก็ได้มีให้เลือกสองทาง แต่ถ้าคนแรกเข้าทางไหนแล้ว อีกคนนึงก็จะต้องเข้าทางเดียวกันถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ้คนที่สองเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลือก ใช้ได้แค่วิธีเดียว คือเข้าตามคนแรก กับอีกกรณีหนึ่งก็คือเข้าทางเดียวกัน แต่ออกคนละทาง เพราะฉะนั้นทางออกอ่ะ คนเนี้ยจะออกทางไหนก็ได้ คนแรกอ่ะ แต่ออกคนละทางหมายความว่าอีกคนนึงก็จะเหลือได้แค่หนึ่งวิธี เพราะฉะนั้นอันนี้จับตัดกันเลย ตัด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 ก็จะได้เป็น เศษหนึ่งส่วนสี่ ซึ่ง พี อี เนี่ยหรือว่าค่าความน่าจะเป็นเนี่ยไม่มีหน่วยนะคะ เราจะตอบเป็นตัวเลขในรูปทศนิยมกับเศษส่วน ซึ่งไม่ต้องบอกว่าเออเศษหนึ่งส่วนสี่วิธีนะ มันตอบเป็นหนึ่งส่วนสี่เฉยๆนะคะ ไม่มีตัวหน่วย ข้อยี่สิบเจ็ดนะคะ ห้ามพลาดเลยเด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นโจทย์ที่ง่ายมาก เขาบอกว่าข้อไหนที่มากกว่าสามในสี่ อย่างกอไก่เนี่ย สิบหกอ่ะ มันแบ่งออกเป็นสี่ส่วนใช่ปะก็จะได้ส่วนละสี่ สี่ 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 ถ้าสามในสี่มันต้องเป็นสิบสอง ซึ่งข้อเนี้ยมันมากกว่าสามในสี่อยู่แล้ว ก็แสดงว่าข้อเนี้ยถูกนะคะ ก็ตอบข้อกอไก่ได้เลย ส่วนข้อขอไข่เนี่ย ช่างมันไปก่อน มาดูข้อคอควาย ข้อคอควายคิดง่ายที่สุด เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจ็ดสิบสามส่วนร้อยใช่ป่ะ เออก็คือเจ็ดสิบสามส่วนร้อย คราวนี้สี่ส่วน ถ้าเราแบ่งหนึ่งร้อยเป็นสี่ส่วน มันจะได้ส่วนละยี่สิบห้า ซึ่งสามส่วนมันคือเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย แต่อันนี้มันน้อยกว่า ซึ่งเขาบอกว่าข้อไหนมากกว่า อันนี้ก็ผิด คือเช็คแบบนี้ก็ได้ อย่างข้อกอไก่เนี่ยชัดเจนเลย อีกนิดนึงจะถึงหนึ่งเต็มพอดีแล้ว เพราะฉะนั้นกอไก่ก็ถูกนะคะ ข้อยี่สิบแปดบอกว่าจงหา square root ของก้อนนี้มาเลยทั้งก้อน เนื่องจากว่าตรงเนี้ยถ้าเราสังเกตเนาะ อันนี้มันเป็นรากที่สอง อันนี้รากที่สาม อันนี้รากที่หก มันไม่เหมือนกันเลยสักอันนึง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะยังไม่คูณกันอยู่ในรูปของ square root แต่ว่าจะจัดรูปใหม่ในรูปของเลขยกกำลัง อันนี้ก็แปลงเป็นเลขยกกำลังนะคะ แปลง เป็น เลข ยกกำลัง ก็จะได้เป็นแปดเศษหนึ่งส่วนสองคูณแปดเศษสี่ส่วนสามคูณแปดแล้วก็ยกกำลังเจ็ดส่วนหกคูณกันทำยังไงก็เอาเลขชี้กำลังมารวมกัน ซึ่งจะรวมกันได้ก็ต่อเมื่อข้างบนเป็นหกใช่ป่ะส่วนเป็นหกอันนี้มันเป็นส่วนสามส่วนสองส่วนหกอ่ะส่วนสองส่วนสามส่วนหกแล้วก็ทำส่วนให้เป็นหกซะ ก็จะได้เป็นสามส่วนหกบวกแปดส่วนหกบวกเจ็ดส่วนหกสามบวกแปดบวกเจ็ดมีค่าเป็นสิบแปด สิบแปดส่วนหกก็มีค่าเป็นสาม แปดคูณกันสามครั้งนะคะก็ได้เป็นห้าร้อยสิบสองแสดงว่าคำตอบข้อนี้สุดท้ายเลยก็คือห้าร้อยสิบสองนะคะ ข้อยี่สิบเก้าเนี่ยก็อยู่ในเรื่องของลำดับ ชั้นมห้ามหกนะคะ เขาบอกว่าให้หาพจน์ทั่วไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอคำว่าพจน์ทั่วไป ให้รู้เอาไว้เลยว่าโจทย์ถามหา เอ เอ็น เขาบอกว่าให้หาพจน์ทั่วไปของลบหนึ่ง สอง ลบสาม สี่ ลบห้า ซึ่งถ้าเราสังเกตนะคะ เราจะเห็นว่าตัวแรกเนี่ย มันเริ่มจากเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่ไปเรื่อยๆ แบบยังไม่คิดเครื่องหมายนะ ซึ่ง มันจะได้เป็น เอ เอ็น เท่ากับ n แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามาเช็คเครื่องหมายปรากฏว่าถ้าเราบอกว่า เอ เอ็น เราได้แค่เนี้ย มันจะต้องเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ในโจทย์เรามันมีลบหนึ่งใช่ป่ะ สมมุติว่าเราเติมลบเข้าไปปุ๊บ เติมแบบนี้เลยเนี่ย มันก็จะต้องได้เป็นลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ซึ่งก็ไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ดีๆเนี่ยจะเติมลบไม่ได้ ให้เราสังเกต พจน์ที่เป็นเลขคี่เนี่ย เครื่องหมายจะติดลบ ส่วนพจน์ที่เป็นเลขคู่ เครื่องหมายจะเป็นบวก เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเครื่องหมายสลับกัน เอ เอ็น ของเราอ่ะ มันจะต้องมีลบหนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่ง คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นลบหนึ่งกำลัง n ลบหนึ่งกำลัง n บวกหนึ่ง หรือลบหนึ่งกำลัง n ลบหนึ่ง วิธีการดูก็ง่ายๆ แทนค่ายังไงก็ได้ ให้เอ่อพอเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่ปุ๊บ มันต้องติดลบ ซึ่งเรามาดูสมมติดูกรณีแรกก่อน ลบหนึ่งกำลังหนึ่งได้ละ ได้ลบหนึ่ง เป็นลบ ลบหนึ่งกำลังสองได้ละ ได้บวก อันนี้ก็คือบวก ลบหนึ่งกำลังสามได้แหละ กลับมาเป็นลบอีกแล้ว แสดงว่าก้อน n ที่เราจะใช้เนี่ย เอ เอ็น จะต้องเท่ากับ n คูณลบหนึ่งกำลัง n จบนะคะ ข้อนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยเพียงแต่ว่าต้องดูพจน์ที่เป็น เครื่องหมายลบตรงนี้ดีๆว่ามันยกกำลังด้วยเลขอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่เครื่องหมายของแต่ละพจน์สลับกันนะคะ แน่ๆจะต้องมีลบหนึ่งอยู่ด้วย แต่ยกกำลังอีกอ่าแต่ยกกำลังอะไรอีกทีนึงเนี่ยก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ก่อนแล้วลองแทนค่าดูนะคะ ข้อสามสิบบอกว่าจงหาพื้นที่สีแดงเมื่อเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบสี่ เซนติเมตร เมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบสี่ แสดงว่า รัศมีของเราจะยาว เจ็ด เซน ถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ พื้นที่ที่แรงเงา เกิดจากพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ลบออกด้วย หนึ่งวงกลม ถูกไหม ทำไมถึงรู้ว่าเป็นหนึ่งวงกลม เพราะว่าอันเนี้ยก็คือครึ่งวงกลม อันเนี้ยก็คือครึ่งวงกลม แสดงว่าครึ่งกับครึ่งมารวมกันก็เป็นหนึ่งวงกลม อ่ะ คราวนี้เขาบอกว่ารัศมีเป็นเจ็ด แต่เส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบสี่ ใช่ป่ะ อันนี้ สิบสี่ อันนี้ สิบสี่ เพราะฉะนั้นพื้นที่จัตุรัสก็คือ สิบสี่ คูณ สิบสี่ เกิดจากอะไร เกิดจากด้านคูณด้าน ลบหนึ่งวงกลม ก็คือ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด สูตรมันคือ พาย r กำลังสอง ใช่ป่ะ ก็คูณ r ยกกำลังสอง สิบสี่ สิบสี่ ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิ สิบหก เจ็ดตัดเจ็ดได้นะคะ ก็จะเหลือ ยี่สิบสองคูณเจ็ด ยี่สิบสองคูณเจ็ดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ จับลบกันทั้งหมดก็จะได้เป็น สี่สิบสอง ตารางเซนหรือ ซี เอ็ม กำลังสองก็ได้นะคะอ่ะก็เป็นอันจบนะคะสำหรับ part นี้ สิบ ข้อ ส่วนครั้งหน้านะคะ ก็จะเป็นข้อ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ แต่ว่าถ้ามันเหลือเศษ หรือว่าเหลือเศษสักข้อ สอง ข้อ สาม ข้ออะไรแบบนี้ เดี๋ยวก็จะอัดให้จบภายใน part นั้นเลยนะคะ